นมันนะพี่น้อง,น,น,งอน้องพอน้องพอ มันหักในพี่น้องคิดจะเดีนมาดมชุมบุ มัน6เดือนเจดเดือนพี่น้องฮอดเจ็ดเดือนน้องหเดือนซอนหกเดือนไหน ปุ้มเลยพี่น้องเลยหักนี่อ๊ยเอาไปเลยโอ้สองอัน <c ười> À, con đi ngào nè ai vân vòm tất lên cái xe năng ván mà Hạt thì nào นี่หาก,ก้นไนเพีน่นเนงะถือว่าโอเคเนาะหัวมันเนี่ยมันหกเดือนเนะาะปลูกท้ายเดือนสามุลระบบทันก้นเนาะน้ำมันบ่ฮอด ก้นตอนนี้ก่อนนี่นะอันนี้ก็สิเป็นก้นตอนเช้านะพี่น้องเมืม่อยเมื่อกอนตอนแรงก้นทางนี้ในนั่งเนาะ อันนี้เป็นมันที่มันส่วนทดลองส่วนผสมประสานนะพี่น้องส่วนผสมประสานของลุงซนะีมันส่วนผสมประสานของลุงซีมันงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นน้อไม้กับกก้วยนะก็มันทางลุ่มนะแล้วมันน้ำท่วมนะเขาก็เลยก้นก่อนแต่ทางเทิงนี่เราสิบบริก้นนะถ้าควบประมาณเดือนสามนะเราจังก้นเขาก้นเฉพาะแต่ตัวน้ำท่วมนะก็มันยานมันเน่าเนะพี่น้องเนะ เอากเลยก้่นก้อนต้กนกล้วยก็งามต้นพาวังก็งามเลยพี่น้องส่วนผสมประสานของลุงสีเนาะต้นกังงาม